มาดูเรื่องของการค้าชายแดนกันบ้างนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะ
อืม
ถ้าเราจำกันได้เนี่ยท่านนายกคนที่แล้วท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปเคลียร์ไปช่วยเรื่องของการค้าชายแดน
อืม
พยายามทำทุกอย่างให้มันเป็น one stop service ไม่ต้องไปยื่นตรงโน้นทีตรงนี้ทีนะครับผลมันก็ออกมาให้เห็นในครึ่งปีแรกของปีนี้สัญญาณบวกมาเลยครึ่งปีแรกของ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้การค้าชายแดนขยายตัว สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับกระทรวงพาณิชย์ก็เลยเอาต่อเลยฮะเร่งอัดกิจกรรมไปกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนโดยเขาจัดงานขึ้นมาชื่องานว่ามหกรรมการค้าชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานที่จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่จังหวัดสงขลาเพื่อจะเร่งผลักดันการค้าระหว่างไทยและมาเลเซียให้ยิ่งขยายตัวมากขึ้นครับ โดยทางด้านคุณกฤษ เพ็ญสุภาเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าสงขลานี่เป็นจังหวัดที่มีมูลค่าการค้าชายแดนและผ่านแดนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเราเลยนะครับปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีมูลค่าการค้ากว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท ส่วนปีนี้คาดว่าจะมีมูลค่าการค้าชายแดนเพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วไปอีก ซึ่งการที่มาจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนนี้เนี่ยก็จะเน้นช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ครับให้เขามาออกบูธแล้วเขาก็จะได้มาเจรจาจับคู่กับผู้ประกอบการในประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเรียกว่ามี business matching นะเกิดการจับคู่ธุรกิจคาดว่าน่าจะมีจับกันได้ถึง สามสิบ คู่และสร้างรายได้ถึงประมาณ สิบ ล้านบาทในการลงพื้นที่ครั้งนี้ก็เน้นการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนและพื้นที่ใกล้เคียงให้คึกคักในครึ่งปีหลังนะครับส่งเสริมการค้าการลงทุนและก็การผ่านแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงพัฒนาขีดความสามารถทางการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยด้วย ส่วนตัวเลขสถิติอย่างที่เกริ่นให้คุณผู้ชมฟังไป ข้อมูลการค้าชายแดนและผ่านแดนในช่วงครึ่งปีแรกของ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสัญญาณดีอยู่ในแดนบวกครับมูลค่าการค้ารวมกว่า เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะขยายตัวเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ทีนี้ในงานมหกรรมการค้าชายแดนเนี่ยมีอะไรบ้างพาคุณผู้ชมไปดู
ครับ
ก็จะมีการจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการไทยและต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คูหาเลยนะครับและบรรดาสถาบันการเงินก็มาร่วมออกบูธให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการด้วยนอกจากนี้ยังมีการประชุมติดตามสถานการณ์การค้าชายแดนการเจรจาจับคู่ธุรกิจออนไลน์เวทีสัมมนาให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนด้วยซึ่งงานนี้จะจัดไปถึงวัน ที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับที่สวนหย่อมสุภสารรังสรรค์หรือชาวบ้านเรียกกันว่าสวนหย่อมเสี่ยงตึงเนี่ยนะ
อืม
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ